สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ 22 ธันวาคม 2566 คำแพง สวัสดีจ้าน้องคำแพง channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเร็ว อะไร แม่ไม่กิน แม่ทำงานอยู่ คำแพงกินเลย อากาศหนาวแฮงเนาะค่ะคำแพงกับน้ำฝนมาติดถ่านดังไฟอยู่หน้าบ้านผิงไฟค่ะ จี้ข้าวจี่ทำแม่ ฝนคำแพง
ขาไข่
เออ เอาให้ย่ากินบ่ คลิปนี้แม่เพนจะมาสรุปแนวทางฮานอยให้ FC ทั้งช่องเนาะค่ะ สรุปแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปต่อที่สรุปแนวทางลาวพัฒนากันเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดมาเนี่ยค่ะ ของอาจารย์ไสวกับเขาอีกแล้วเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นมัก 1 กับ 0 มาอีหลีเนาะ 10 มานำกันซ้ำเนาะค่ะ โอ้ย แม่เพ็ญบ่มีดวงอีหลี แม่เพ็ญบ่ได้ซื้อเมื่อวานนี้ บ่มีเงินทุน <laughs> ทุนหมดค่ะ ทุนหมด เลยบ่มีเงินจะ นั่นก็เลยถอยเมื่อวานนี้ค่ะ เอ้ย คิดอยู่ได้ว่า เออ สิซื้อเลขอันนั้น ทุนบ่มีก็เลยบ่ได้ซื้อค่ะ หัวขวัญตัวเองเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ คำแพงแกงส้มกินอะไร สตรอเบอรี่บ่ลูก ฮะ
บอกแม่ บอกแม่ แม่ซื้ออะไร สตรอเบอรี่
หมากอะไรลูก หมากอะไร หมาก
สตรอเบอรี่
หนาวคำแพง ใส่ถุงเท้าให้กระถอดออก เย็นแฮงค่ะ ลมก็แรง ผู้ใดมีลูกน้อยเนาะ หรือว่ามียายแก่ก็พากันรักษาสุขภาพ ใส่เสื้อหนาให้เพิ่นเด้อเนาะค่ะ เอา ด้วยความเป็นห่วงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาสรุปแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปต่อที่ลาวพัฒนา อย่าลืมค่ะ ฝากอุดหนุนครีม ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวลดจัดโปรโมชั่นเนาะค่ะ จัดโปรโตลมหนาว 1,100 บาทเนาะ ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ มีสบู่หนึ่งก้อน มีครีมกลางวันหนึ่งกระปุก ครีมกลางคืนหนึ่งกระปุกเนาะ ฝากด้วยค่ะ แล้วก็กันแดดเนาะ กันแดดให้หน้าฉ่ำวาวเนาะ ผู้ใดต้องการก็ทักมาถามมาอุดหนุนช่วยได้เนาะค่ะ ผู้ใดหมานกับอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกท่านทุกเซียนเด้อค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ แนวทางเอามาเบิ่ง เอาเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่เนาะค่ะ เบิ่งเมื่อวานนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 21 เนาะค่ะ ก็ของเซียนโคราชเนาะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ ส่วนตัวจับคู่ของเพิ่นมี 91 ค่ะ เข้าที่ 91 น้อยพิเศษจ้าเนาะ เข้าที่ 91 น้อยพิเศษเนาะ ส่วน 8 มาแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของพี่ประหัตค่ะ นี่ค่ะ ของพี่ประหัต ฮานอยวันที่ 21 เมื่อวานนี้ วิ่งรูด 0 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าที่ 01 นอยพิเศษบน 91 นอยพิเศษล่างเนาะ บนล่างเข้าที่นอยพิเศษจ้า ของพี่ประหัตเนาะ นี่ค่ะ 0 ก็ยังขาด 06 เนาะ ถ้ามี 06 จะได้สองนอยเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 3 เนาะ จับคู่เข้าที่ 32 นอยปกติค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าที่ 32 นอยปกติ แล้ว 63 ไม่มีเนาะ 63 นอย VIP ไม่มีค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพ 0 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 32 เนาะ นอยปกติเนาะ นี่ค่ะ 0 จับคู่บ่เข้าเนาะ เสียดายเนาะ 0 ทั้งมีทั้ง 01 06 เนาะ ข้ามไปทีละแต้มเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ ยังเข้าอยู่เนาะ ติดๆ กันมาหลายมื้อหลายงวดแล้วเนาะ นี่ค่ะ ยังเข้าอยู่คือเก่าค่ะ อาจารย์ไสวให้มา 1 กับ 0 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาเต็มๆ เลยเนาะ เมื่อวานนี้ จับคู่เข้าที่ 10 เนาะ นอยพิเศษเนาะ เลขออกตัวกลับ 01 ค่ะ ส่วนนี่ค่ะ VIP 600 นี่ ผู้ใดเอาไปตัดเล่นก็จะได้เนาะ 60 นอย VIP ค่ะ ก็แสดงว่าเข้าสองนอยเนาะ ของอาจารย์ไสวเข้าสองนอยค่ะเนาะ นี่ 23 มานำกันค่ะ ตัวประกบมานำกัน 23 91 เพิ่นจับคู่บ่มีเนาะ กันสั่นนี่ โอ้ย เด้งเลยเนาะค่ะ งามแฮงค่ะ เลขอาจารย์ไสว แม่เพ็ญมักอยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี้แม่เพ็ญบ่มีทุนค่ะ ทุนหมด <laughs> ก็เลยอยู่คิงนิ่ง อยู่คิงนิ่งเลย บ่มีทุนต่อเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วฮานอย เข้าที่ 23 นอยปกติเนาะ นี่จับตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ 2 กับ 8 เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าบ่มี 85 เนาะค่ะ เสียดายค่ะ 06 ตัวประกบมานำกันเนาะ 06 มานำกันค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษวิ่งรูด 7 กับ 0 ก็มาที่ 0 ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติรูด 0 กับ 3 ก็มาที่ 3 นี่ค่ะ เข้าที่ 32 23 นอยปกติเนาะ จับคู่เข้าน้อยน้อยหนึ่งค่ะ ส่วนนอย VIP รูด 2 กับ 5 ค่ะ บ่เข้าค่ะ ช่วงนี้ของตาเข้าดีเนาะ บ่ว่าจะเป็นนอยแยก บ่ว่าจะเป็นนอยรวมเนาะ เข้าดีค่ะ แต่ว่าผู้ใดงบน้อยตามก็ดีเนาะ นอยหนึ่งก็มีสามสี่คู่เนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ตัดสินใจ เอามาเบิ่งของวันที่ 22 ค่ะ สรุปแนวทางฮานอยวันที่ 22 เนาะ วันที่ 22 ธันวาคม 2566 วันนี้ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นให้ที่ 9 รอง 8 เนาะ จับคู่ให้ 91 92 93 94 81 82 83 84 เนาะ เน้นที่ 91 92 แล้วก็ 93 94 ค่ะเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 9 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 8 เนาะ จับคู่ให้ 91 92 93 94 81 82 83 84 เน้นที่ 91 92 93 แล้วก็ 94 ค่ะเนาะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วมาต่อค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ ฮานอยเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งรูด 4 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 2 จับคู่ 41 42 43 45 21 23 25 แล้วก็ 26 เน้นที่ 41 43 21 แล้วก็ 23 เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 2 เน้นที่ 4 รอง 2 จับคู่ 41 42 43 45 21 23 25 แล้วก็ 26 เนาะ เน้นที่ 41 43 21 23 เนาะ ได้ของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่แล้ว มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ ของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราช ไปต่อค่ะ ของพี่ประหัตถ์ค่ะ ฮานอยวันนี้ของพี่ประหัตถ์ให้วิ่งรูด 8 กับ 4 เนาะค่ะ 8 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูด อ้าว ลมไหม ลมพัด ลมพัดค่ะ ลมแรงมาก อยู่ขนาดในบ้านเนาะ ขนาดอยู่ในบ้านได้นี่ หน้าต่างบ่ได้ปิดค่ะ มันก็เลยพัดเข้าหน้าต่าง 8 กับ 4 เน้นที่ 8 รอง 4 เนาะ ของพี่ประหัตถ์ จับคู่ให้ 80 81 83 84 40 41 43 44 เน้นที่ 83 84 แล้วก็ 41 43 ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่ประหัตถ์วิ่งรูด 8 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 4 ค่ะ จับคู่ 80 81 83 84 40 41 43 44 เน้นที่ 83 แล้วก็ 84 41 แล้วก็ 43 เนาะ มาต่อค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้ววันนี้ฮานอย วิ่งรูด 1 กับ 4 ค่ะ บนล่างตัวประกบคู่ก็มี 2 3 6 7 9 เนาะ จับคู่มาให้ 11 13 12 13 16 17 19 42 43 46 47 แล้วก็ 49 เนาะ ของแม่ลิ้วค่ะ ฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้ววิ่งรูด 1 กับ 4 ตัวประกบคู่มี 2 3 6 7 9 จับคู่ 12 13 16 17 19 42 43 46 47 แล้วก็ 49 ค่ะเนาะ ของแม่ลิ้วเนาะ ได้แล้วแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของพี่ประหัตถ์แล้วก็แม่ลิ้วกันเด้อค่ะเนาะ ได้แล้วไปต่อค่ะ ของพี่ประหัตถ์กับของแม่ลิ้วได้แล้วเนาะ มาต่อของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวันนี้ ตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูด 2 กับ 5 จับคู่ให้ 20 21 20 21 27 แล้วก็ 28 50 51 57 แล้วก็ 58 เนาะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 5 จับคู่ 20 21 27 28 50 51 57 58 ค่ะ ได้ฮานอยรวมแล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยแยกเนาะ ผู้ใดงบน้อยก็ตามแยกก็ได้เนาะ ผู้ใดมีงบหลายก็ตามฮานอยรวมค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยกนอยพิเศษรูด 2 กับ 5 จับคู่ 27 20 57 50 ค่ะ นอยปกติรูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่ 82 85 12 15 นอย VIP รูด 4 กับ 7 จับคู่ 45 48 75 78 ค่ะ เนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ ฮานอยพิเศษรูด 2 กับ 5 จับคู่ 27 20 57 50 นอยปกติรูด 8 กับ 1 จับคู่ 81 82 85 แล้วก็ 12 15 นอย VIP รูด 4 กับ 7 จับคู่ 45 48 75 78 เนาะ เอา ได้ฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพแล้ว มาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวให้มาค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้แค่ ตัวประกบและตัววิ่งตัวรูดเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยของอาจารย์ไสว วิ่งรูด 4 กับ 5 เนาะค่ะ 5 กับ 4 ตัวประกบคู่ก็มี 1 3 0 7 9 อย่าลืมว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะ วิ่งรูดก็ชอบมาด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเลขน่าจะออกตัวเก่าเนาะ เพิ่นก็เลยให้ตัวนี้มาค่ะ 10 63 แล้วก็ 14 เนาะ สามคู่นี้เด้อค่ะ ที่แม่เพ็ญวงกลมให้เนาะ ที่แม่เพ็ญวงกลมให้นี่จะเป็นของอาจารย์ไสวให้มา เพิ่นว่า อาจารย์ย้านเลขสิออกตัวเก่าสามคู่นี้เนาะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ แม่เพ็ญก็เอามาให้สามคู่เนาะ ที่แม่เพ็ญวงกลมให้นี่ล่ะค่ะ ส่วนตัวอื่นเป็นของแม่เพ็ญจับคู่ให้ค่ะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็บ่ต้องตามเนาะ จับคู่เอาเองเด้อค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็จับคู่มาให้ 15 04 05 94 95 43 53 เนาะ นี่ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 5 กับ 4 ตัวประกบคู่มี 1 3 0 7 9 อาจารย์ไสวให้มาสามคู่ก็คือ 10 14 แล้วก็ 63 เนาะ ส่วนของแม่เพ็ญจับให้ก็มี 15 04 05 94 95 43 53 เนาะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเด้อจ้าเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 22 ของอาจารย์ไสวและตาปากน้ำโพกันเนาะ ของทุกเซียนทุกอาจารย์ก็ได้ไปหมดแล้วเนาะ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยวันนี้เด้อจ้า ส่วนของปู่ 40 จะมาตอนไหน ยังบ่ฮู้ ถ้ามาเร็วก็จะลงพร้อมแนวทาง โอ้ย ไปแล้วเนาะ สงสัย FC จะแคปหน้าจอได้แล้วค่ะ เอา กะให้รอเบิ่งเนาะ ถ้ามาแม่เพ็ญก็จะลงนำลาวพัฒนาให้คือเก่านั่นแหละเนาะ ค่ะ FC เอา <laughs> อ้อมบ้านนี่แหละค่ะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้ว ก็ฝากคือเก่าค่ะ ร้านตำไทยตำลาว ไปไสเบิดแล้วเนาะ ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาค่ะ วันนี้แม่เพ็ญขออวยพรให้ FC ทางช่องและเซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ รักษาสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้ะ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนาต่อเนาะ